สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำนะการใช้งาน ng-show นะครับเพื่อซ่อนหรือแสดงวัตถุบางอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะอันดับแรกนะครับเราก็มาที่โปรเจกต์ Angular Tutorial นะครับผมก็จะลบตัวพวกคำสั่งหลักๆออกก่อนนะครับให้เหลือ controller เปล่านะครับแบบนี้นะโอเคตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้เราก็เหลือ controller นะครับใครที่ทำตามมาตั้งแต่ต้นนะก็จะเข้าใจไม่ยากอันดับแรกนะครับอันดับแรก ผมจะมีข้อความอยู่คำหนึ่งนะครับก็คือ message นี่คือข้อความนะทีนี้ผมจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับโชว์นะครับอีกปุ่มหนึ่งซ่อนนะครับปุ่มหนึ่งโชว์ปุ่มหนึ่งซ่อนโอเคนะครับผมก็ใส่ ng click เท่ากับให้โชว์ ng click เท่ากับให้ซ่อนนะครับตัวหนึ่งให้โชว์ตัวหนึ่งให้ hide ก็คือซ่อนหายไปนะครับทีนี้ผมก็ต้องมาใส่นะครับแท็กครอบมันไว้ ng show เท่ากับตัวแปร show ครับทดสอบดูก่อนเล่นๆนะครับยังไม่ต้องทำอะไรมากปั๊บก็ไม่มีอะไรนะครับนะฮะก็ยังไม่มีอะไรเพราะว่ายังไม่มีการทำงานใดๆทั้งสิ้น ผมจะตั้งค่าตัวแปรโชว์เนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ show output แล้วกันนะฮะจะได้สื่อความหมายหน่อย show output เท่ากับ true นะครับมาดูกันมันก็จะแสดงเห็นนะเห็นนะครับโอเคนะเป็น div เดียวจะได้อยู่คนละแถวอ่าอยู่คนละแถวอ่ะทีนี้นะครับเราบอก show output เป็น true มันก็จะแสดงขึ้นมาทีนี้เรามาสร้างนะครับตัวฟังก์ชันการทำงานนะ dot show เท่ากับฟังก์ชัน hide เท่ากับฟังก์ชันไอตัว show เนี่ยเราจะให้ scope dot show output เป็น true ส่วนการซ่อนเราจะให้ scope dot show output เป็น false ให้มันหายไปนะครับอ่ะทีนี้ทดสอบดู show ซ่อน show ซ่อนนะครับง่ายๆ ng show นะครับเป็นตัวควบคุมว่าจะให้แสดงหรือให้ซ่อนนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับก็คือ true false นี่แหละใช้ true false นะครับเป็นตัวควบคุมนะครับโอเคนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคเพียงเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับใครที่จะลงรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูในเว็บ angularjs ได้หรือจะค้น Google ค้น YouTube เพิ่มเติมก็ได้นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ